สวัสดีทุกคนเราเองตำรวจบอบจำเราได้หรือเปล่าถ้าจำกันไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจอะเพราะเราเพิ่งมาวันแรกอะสวัสดีครับผมเป็นตำรวจมือใหม่จริงๆนะว่าแต่สนใจซื้อฮอทดอกไหมอะโอเคตอนนี้เดี๋ยวตำรวจว่าขออนุญาตเดินลาดตระเวนก่อนละกันนะได้ข่าวว่าแถวนี้ได้ข่าวว่ามันมีคนโรคจิตใช่ไหมแบบชอบเดินลาดตระเวนอาละวาดไล่ฆ่าคนเล่นอะอย่าให้รู้นะใครโอ้แย่แล้วเฮ้ยนั่นมันนักทวงหนี้นี่นะเอาแล้วนักทวงหนี้กับตำรวจเราต้องฆ่าใครก่อนดีแป๊บนึงนะปฏิบัติการช่วยเพื่อนเนี่ยผลักไปก่อนเอาซวยซวยเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษเอาซวยกดผิดจังหวะด้วยโอ้ท่าทีไม่ได้ดีแล้วเขาก็พุ่งไปแล้วอะว้าวอ่ะเรียบร้อยบิวเดอร์แมนหนีไปนายรีบหนีไปเร็วเพื่อนโอ้แย่แล้วอะคืออยากช่วยเพื่อนมากเลยแต่ skill เราไม่มีแล้วอะไม่ต้องห่วงบิวเดอร์แมนคุงเรามีเออบ็อกซี่โคล่าอยู่นะนายจะเอาหรือเปล่าเราเป็นตำรวจบ๊อบอะเราเป็นตำรวจมือใหม่แต่เชื่อเราได้เราช่วยได้ได้ทุกคนอะเก็บบ็อกซี่โคล่าไปเพื่อนนั่นแหละทำดีมากแล้วก็หนีไปโอ้โหเรียบร้อยเอาโดนด้วยเหรอได้ไงเว้ไม่ได้ยินเสียงจิ้มอ่ะโอเคนายช็อตมากเพื่อนรีบหนีไปไม่ได้พอตำรวจบ๊อบอ่ะแล้วเขาพุ่งไปดูแล้วไงว้าวพุ่งไปดูเลยโอ้ยแถวนี้แก๊งทวงหนี้มาอันตรายหนีไปบิวเดอร์แมนตำรวจกับแก๊งทวงหนี้ใครจะอยู่ใครจะไปฮึบบ๊อบเอาเขาไม่ตีผมด้วยเอาเขาไม่สนใจผมเลยเออบ๊อบเสียใจนะเนี่ยไปไหนวันดีเพื่อนเรามาช่วยนายแล้วบิวเดอร์แมนหนีไปบิวเดอร์แมนไม่บิวเดอร์แมนตายแล้วอ่ะไม่ได้อย่างนี้โดนหัวหน้าหักเงินเดือนแน่เลยอ่ะเราช่วยประชาชนไม่ได้ตอนนี้ผมขอดีก่อนละกันนะอย่าทำร้ายบ๊อบเลยบ๊อบก็แค่เป็นตำรวจมือใหม่อ่ะโอ้โอ้โอ้รอดตายแล้วเราเจอนักทวงหนี้แบบมืออาชีพเราในฐานะเป็นตำรวจมือใหม่จะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยได้ให้ตายเหอะโอ้ยช่วงนี้งานจาก Combat Initiation บอกเลยว่าช่วงนี้ธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะไปไล่จากการผู้เล่นค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยอ่ะหนีมาทำงานที่ Forsaken ดีกว่าเห็นเขาบอกว่าแค่ช่วยเพื่อนแล้วก็เอาชีวิตรอดจนเวลาหมดแค่นี้ก็ชนะเลยว่าโอ้ชิลเกินโอ้ยแย่แล้วทูไทม์หนีไปเพื่อนโอ้แย่แล้วเราจะช่วยนายยังไงดีไม่ต้องห่วงนะทูไทม์เราในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการด้านปกป้องเพื่อนยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเราเราเชี่ยวชาญแหละมั้งเอาไม่ต่อยผมด้วยไม่ต่อยผมด้วยโอ้ติดไฟ burning อะช่วยด้วยตำรวจขออนุญาตหนีก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยจะตายแล้วว่ะขออนุญาตเดินหนีก่อนแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้สภาพผมอยู่ในค่อนข้างที่จะวิตกจริตอะไม่นะทูไทม์คือผมอยากจะไปช่วยเพื่อนมากเลยแต่ไม่รู้จะช่วยเพื่อนยังไงอะเอออย่างนี้โดนหัวหน้าหักเงินเดือนแน่ๆเลยอะหัวหน้าครับช่วยผมทีอ๋อจริงด้วยมีอีกเรื่องนึงที่ผมลืมบอกพวกคุณเลยอะหัวหน้าผมฝากมาบอกว่า Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมร้านเติม Robux ราคาถูกใครสนใจอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมไปใช้บริการกันได้นะครับผมเพียงแค่สามสิบห้าบาทแค่นี้เราก็สามารถเติม Robux ได้แล้วนะเออเอาเป็นว่าถ้านึกถึงร้านดีๆก็ต้อง Salad Bux นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปช่วยเชนก่อนละกันเนาะไม่งั้นโดนหักเงินเดือนแน่ๆในจังหวะนี้โอ้ยเชนแย่แล้วเพื่อนยิงเออยิงสวยมากเลยเจ้าใหม่เฟ้นหนีไปเร็วรีบหนีไปเราเป็นตำรวจมือใหม่แต่เราจะไม่ทำให้หัวหน้างานผิดหวังอ่ะนี่ไงผลักเขาไปหนึ่งทีแย่แล้วเพื่อนจิ้มไปโดนไหมไม่โดนหลังด้วยเอาไม่ใช่เขาเป็นอมตะอยู่ตอนนี้เอาไงเชนหนีไปเพื่อนเชนหนีไปเราก็จะตายแล้วแล้วเพื่อนไปเหยียบบอพิษทำไมนายไปเหยียบบอพิษทำไมใหม่เฟ้นโอ้ซวยแล้วเขาพุ่งโอ้โอ้ท่าทีไม่น่าดีตอนนี้ทุกคนเจ็บกันหมดเลยเจ็บกันหมดเลยเอาซวยบอกไม่ได้ด้วยบอกไม่ได้ด้วยอย่างนี้ขออนุญาตเพ่นเลยละกันเนาะโอ้ตอนนี้ตำรวจไม่มีที่อยู่เลยว่ามีกล่องพยาบาลไหมเพื่อนกล่องพยาบาลแถวนี้ไม่มีเลยเหรอมันหายไปไหนหมดโอ้เย่แล้วเขา summon ลูกน้องใจเย็นนะมาเฟียโซ่ ใจเย็นนักทวงหนี้อย่าทำร้ายเราเลยเราเป็นตำรวจเราไม่เคยติดหนี้นายนะเคยติดหนี้ล่าสุดก็แค่โอ้ยติดไฟเพื่อนนี่โอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วผมจะตายผมจะตายไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆโอเคครับลาก่อนผมตายแล้ว จี จี เออสวัสดีวัยรุ่นชาวไร่ชาวนาตอนนี้บ๊อบมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะว่าแต่บ๊อบเป็นชาวนาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเออสงสัยโอ้ตอนนี้ขออนุญาตวิ่งหาก่อนละกันนะตามหาเครื่องปั่นไฟแล้วก็ปกป้องเพื่อนๆอ่ะแต่ตานี้รู้สึกว่ามีคนเล่นเชนเออเชนเลตกี้กับเชนพอสมควรเลยนะเตี้ยไม่เป็นไรอ่ะโอ้นั่นไง Bobby วันเอ็กมาแล้วทุกคนหลบไปในฐานะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปกป้องเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปกป้องนายเองไม่ต้องห่วงแล้วเขาจะขึ้นมาตอนไหนเอาเขาขึ้นมาแล้วอะอะไรอะ I'm be friendly again โอเคเชื่อเพื่อนนี่ลงไปเลยบ๊ายบายเอาไม่ลงด้วยเอ้ยลงไปลงไปเรียบร้อยเขาลงไปแล้วเย่ดีใจจังเลยอะว้าวไม่ได้ในฐานะเราเป็นตำรวจเราต้องปฏิบัติการในหน้าที่อะแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่ล่าจริงนะเนี่ยอาแย่แล้วงั้นผมก็ปั่นไฟเลยละกันเนาะในฐานะเราเป็นตำรวจที่ดีเราต้องช่วยประชาชนทุกคนและเราต้องทำให้ทุกคนนั้นรอดจากเกมนี้ให้ได้อะต่อให้วันเอ็กนั้นเป็นสาย friendly จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราจะไม่เชื่อหมอมีวันเอ็กง่ายๆหรอกนะเรียบร้อยตอนนี้ตำรวจปั๊บปั่นไฟเสร็จอีกเครื่องหนึ่งแล้วอะเราไปที่ไหนต่อดีครับทุกคนเนาะไปไหนดีอะหรือว่าเราไปปั่นไฟต่ออ๋อดีเจอเครื่องอีกเครื่องหนึ่งแล้วงั้นเดี๋ยวบ๊อบปั่นไฟแป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้วบ๊อบขอปั่นไฟเลยละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะ เออเขาบอกว่าเขา friendly ไม่ใช่เหรอแล้วดูเซกาตายได้ไงอ่ะเอาเฮ้ยผิดแผนไปแล้วผิดแผนแล้วอะไรวะเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมปั่นไฟคนเดียวไปห้าเครื่องทุกคนคนปั่นไฟคนเดียวไปห้าเครื่องแล้วตอนนี้เกมก็จะจบแล้วไม่มีใครช่วยผมปั่นไฟสักคนขอบคุณโอ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นโอ้เพื่อนเกิดอะไรขึ้นเรามาช่วยนายแล้วว่ารีบกินไก่เร็วกินไก่เร็วเข้าเพื่อนเอาเราบล็อกให้เอาซวยเรียบร้อยเอาหนีไปแล้วเออเอออะไรเพื่อนเนี่ยแล้วเราชนคืนเลยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะหนีก่อนละกันนะโอเคเกมจบแล้วว่าสรุปเข้า friendly จริงๆแต่ว่าดูเซกาเราโดนเก็บไปเฉยเลยอ่ะโอ้โหแล้วให้ตำรวจปั่นไฟคนเดียวห้าเครื่องเนี่ยนะแปลวแปลวรอบนี้เจออะไรรอบนี้เจอเจสันน่ะว่าเดอโอเคเจอเจสันอีกแล้วก็เราก็ต้องลุยปฏิบัติการได้แบบเดิมเฉยเลยอะไรวะเนี่ยบ๊อบเซ็งนะเนี่ยโอ้โหเปิดมาแล้วก็เป้าหมายมีไว้พุ่งชนจริงๆอะเปิดมาก็เจอเครื่องปั่นไฟเลยงั้นขออนุญาตปั่นไฟก่อนละกันนะครับทุกคนถ้ามีใครสงสัยว่าบ๊อบนั้นเลื่อนตำแหน่งมาเป็นตำรวจได้ไงไม่ต้องถามบ๊อบนะบ๊อบก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนหน้านี้บ๊อบนั้นไปเดินเล่นที่หน้าเซเว่นแล้วก็มีพนักงานบอกว่าอยากเป็นทหารไหมผมก็เลยบอกว่าผมเป็นอะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้ผมเป็นตำรวจเฉยเลยงงเรื่องเล่าผมใช่ไหมใช่ผมก็งงเหมือนกันว่าผมแต่งเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะนั่นมันเจสันใช่ไหมอ่ะสวัสดีเจสันอะไรอย่าโย่โย่นี่นาย friendly อีกแล้วเหรอหรือว่ายังไงอ่ะอ่านี่ไงแล้วเราก็ต่อยเลยเอาซวยเอาเอาไปนะศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะเฮือแล้วศูนย์ศูนย์เจ็ดเขาตัวดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอย่าด้านโดดไปเอาซวยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ผมชนเกสอ้าวแล้วโมโดนไล่โอ้ยอย่าอย่าเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษ I'm sorry my friend เราก็แค่เอออยากจะช่วยนายเฉยๆจริงๆนะเราก็แค่ทำตามหน้าที่อย่าทำร้ายเราเลยเจสันตัวน้อยเจสันคุงอย่าทำร้ายเราเลยเหมือนเขาจะหาผมไม่เจอแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขาปล่อยแล้วโอเคเขายังหาผมเจออยู่งั้นหนีก่อนละกันเร็วเหล่าพลเกสช่วยผมด้วยอย่าผลักเขาตอนนั้นนะอ่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตีโดนแล้วก็แย่แล้วแถบเราช่วยนายเองนี่ไงต่อยเลยลงไปซะหนีไปประชาชนเร็วแถบหนีไปคิวอีดเออพยายามอยู่เพื่อนก่อนที่จะให้ฆ่ามันเออนายเอาตัวเองให้รอดก่อนเดี๋ยวเพื่อนแล้วตอนนี้เจซวยแล้วเกสกำลังโดนไล่แป๊บนึงนะเอาไงดีอ่ะแป๊บนึงโอ้ยเจสันจะสู้ปะล่ะสู้ไหมนายจะสู้ไหมโอ้ยอย่าเพื่อนอ้าโดนล็อกเฉยเลยอ๋อ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าประมาทเป็นเหตุสังเกตได้อะเฮ้ยไม่สู้แล้วหนีดีกว่าอย่าทำร้ายบ๊อบเลยบ๊อบขอโทษบ๊อบก็แค่เป็นตำรวจมือใหม่อะตำรวจจอมปลอมมาอยู่ดีๆแค่บอกเขาว่าอยากเป็นทหารแต่ได้เป็นตำรวจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซวย stamina หมดแล้วแต่เขาโอตาแดงใส่อย่าอย่าทำร้ายบ๊อบเลยเขาจะเดินถึงตัวผมแล้วด้วยโอ้ยแย่แล้วหนีก่อนไปแล้วจ้าโอ้ บ๊อบไม่อยากตายบ๊อบรู้สึกกลัวโอ้ไม่นะ Bobby Bobby ยังไม่อยากตายฮุบนี่บ๊อบต่อย smash ชื่อไปแล้วจ้านี่ไงต่อยผมนั้นเป็นเออเป็นครั้งแรกที่ทำงานเป็นตำรวจก็เถอะแต่ผมก็ยังพอมีประสบการณ์นิดหน่อยอ่ะโอ้โหเป้าหมายมีไว้พุ่งชนมาทุกคนเขายังล่าผมไม่เลิกเลยเขายังล่าผมไม่เลิกเลยแถบช่วยเราด้วยแถบนั่นไงตู้มโดนตาแดงเรียบร้อยจอหมุนติ้วไปซะเขาหาผมไม่เจอแน่นอนหุยแย่แล้วแย่แล้วเหมือนเขาเขายิ่งกว่าหาเจอแย่แล้วโอ้โหแล้วผมต้องจุกอีกนานแค่ไหนโอเคไม่เป็นไรยังหนีพ้นอยู่เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอ้าวซวยเพื่อนยิงโดนตัวเองอ่ะโอ้เกิดมาเป็นเชนก็ต้องเซ็งหน่อยอะเนาะโอ้ผมว่าผมถอยทัพแล้วไปหากล่องพยาบาลดีกว่าไหนๆตอนนี้ผมก็รอดแล้วว่าส่วนเซนสีลุงสู้ๆนะเพื่อนตอนนี้นายกำลังจะตายแล้วว่าน่าสงสารเขาจริงๆแต่ก่อนที่จะสงสารคนอื่นสงสารตัวเองก่อนดีกว่าตอนนี้กล่องพยาบาลไม่มีให้ผมใช้เลยแล้วเขาก็ตายแล้วด้วยไงโอ้โหแย่แล้วเดี๋ยวผมมานะครับทุกคนไปหากล่องพยาบาลแป๊บหนึ่งเฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงเท้าแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยหากล่องพยาบาลอยู่แล้วได้มาไงเจสันเจสันใจเย็นนะเรา Bobby เองไงนายจำเราไม่ได้เหรอเราเคยเป็นเพื่อนนายในสมัยเด็กอะเราเคยเออขโมยเงินนายยี่สิบบาทอะเอาไปซื้อขนมมานายจำไม่ได้หรอก เว้ยครู med kit แล้วนายจะโหและส่งไปให้เจสันทำเพื่อกูเย่แล้วเย่แล้วเพื่อน med kit ผมต้องทำได้อ้าวตาย ตายเพราะตัวเองชนแล้วเพื่อนมาไปชนตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยกดหนึ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่บ๊อบอะ Bobby เสียใจนะเนี่ย